สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูทางใต้มาฝากกัน วันนี้เราจะมาทำแกงไตปลากัน ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แกงไตปลาวัตถุดิบของเราก็มี มะเขือเปราะ อันนี้เราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ หน่อไม้ค่ะ นี่เป็นหน่อไม้สด เราเอามาต้มเองค่ะ น้ำปลา มะขามเปียก เคย น้ำตาลปี๊บ น้ำพริกแกงไตปลา มะเขือพวง ผักของเราก็จะมีถั่วฝักยาว ฟักทอง ตะไคร้ ใบมะกรูด นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือไตปลาอย่างดีหนึ่งขวด แล้ววันนี้เราใช้เป็นปลาทูนึ่งนะคะ เราใช้ปลาทูสองตัว เอาก้างออกให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา ต้มไตปลากันก่อนเลยนะคะ วันนี้เราใช้ไตปลาหนึ่งขวดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ ใบมะกรูดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่มะขามเปียกลงไปนะคะ เพื่อตัดรสชาตินิดนึงค่ะ ไตปลาวันนี้เราใช้แค่ขวดเดียวนะคะ ขวดหนึ่งก็ค่อนข้างจะมีความเค็มแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราให้ไตปลาเราเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำลงไป เพราะเดี๋ยวใส่ไปเลยมันจะคาว ไตปลาเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ ไตปลาเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สค่ะ พักไว้ เดี๋ยวเราเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำพริกแกงลงไปเลยค่ะ น้ำพริกแกงวันนี้เราซื้อมาสองขีดนะคะ เราจะเพิ่มความหอมด้วยการใส่กะปิเคยลงไปด้วยค่ะ ละลายน้ำก่อนนะคะ ให้น้ำพริกแกงละลายก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไตปลาที่เราต้มไว้ลงไปนะคะ เรากรองค่ะ เราใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ เราจะใส่ลงไปช้อนหนึ่งก่อนนะคะ น้ำปลาเราจะยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าไตปลาเราจะมีรสชาติเค็ม เดี๋ยวเราใส่ฟักทองลงไปก่อนเลยค่ะ ฟักทองจะสุกช้านิดหนึ่ง ช้อนฟองออกได้นะคะ ปลาทูนึ่งนะคะ ที่เราแกะไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่มะเขือพวงลงไปเลยค่ะ น้ำปลาเราจะยังไม่ใส่นะคะ เพราะไตปลาจะค่อนข้างเค็ม เดี๋ยวเรารอให้ฟักทองนะคะ สุกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่มะเขือกับถั่วฝักยาวลงไปนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ อันนี้หน่อไม้สดนะคะ ที่เราซื้อมาต้มเองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ฟักทองสุกอีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่มะเขือถั่วฝักยาวลงไป ตอนนี้ฟักทองเราก็สุกแล้วนะคะ ฟักทองพอสุกแล้วก็จะมีสีเหลืองใสๆนะคะ เดี๋ยวเราใส่มะเขือเลยค่ะ ตอนนี้มะเขือเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ให้ถั่วฝักยาวสุกก่อน ให้ถั่วสุกสักนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ปิดแก๊ส เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแกงไตปลา ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ